และที่เห็นอยู่ด้านหลังนี้นะครับเป็น Fortuner Leader นะครับแปลงมาจาก Fortuner MC 2020 นะครับผมมาในโปรโมชั่นพิเศษของเรานะครับผมแปลง Fortuner Leader นะครับมาพร้อมกับตัวช่องลม GR Sport นะฮะและก็เบ้าไฟตัดหมอกนะฮะ GR Sport และที่เห็นอยู่ด้านหลังนี้นะครับเป็น fortunerLeader นะครับแปลงมาจาก fortunerMC 2020 นะครับผมมาในโปรโมชั่นพิเศษของเรานะครับผมแปลง fortunerLeader นะครับมาพร้อมกับตัวช่องลม GR Sport นะฮะและก็เบ้าไฟตัดหมอกนะฮะ GR Sport เป็นดำเงาหล่อๆแบบนี้เลยนะครับทุกคนนะฮะผมที่ชุดแปลงของเรานะฮะเป็นspecial โปรโมชั่นแบบนี้นะฮะเรานะฮะให้ตัว โปรโมชั่นของตัวแปลง Leader นะครับเป็นแบบ GR แบบนี้นะฮะทั้งด้านหน้าแบบนี้นะฮะแล้วก็เบ้าไฟตัดหมอก เพิ่มความสปอร์ตดุดันให้กับตัวรถ เพิ่มความ ดูสปอร์ตพรีเมียมมากยิ่งขึ้นนะครับผมในราคาชุดแปลงเดียวกันกับ Leader นะฮะแต่ได้ช่องลมและเบ้าตัดหมอกของ GR Sport มีที่ LK Auto ที่เดียวเท่านั้นนะฮะเป็นอะไหล่ใหม่อะไหล่แท้ 100% และที่เราเน้นย้ำกันทุกคลิปเลยนะครับผมก็จะเป็นตัวเนื้อสีนะครับ จะสังเกตว่าเนื้อสีของเรานะฮะเป็นเนื้อสีแท้จากโรงงานนะครับ มาดูตรงนี้ใกล้ๆหน่อยครับผมเป็นเนื้อสีแท้จากโรงงานนะฮะความใกล้เคียงของสีนะครับ ก็จะมีค่อนข้างที่จะ เท่านะครับ สีตัวรถเดิมนะครับ อันนี้เป็นสีของกันชนใหม่นะครับ แล้วก็สีของตัวรถเดิมนะครับ เป็นสี 070 ที่มาจากโรงงานเลยทีเดียวนะครับผม และก็ในส่วนของอะไหล่ทั้งหมดนะฮะก็จะเป็นสีแท้จากโรงงานด้วยนะครับผม ตัวหัวเซ็นเซอร์สีดำแบบนี้นะฮะเรามีมาให้ด้วยในชุดแปลงของเรานะครับ เนียนๆเหมือนได้ของใหม่จากโรงงานเลยทีเดียวนะครับผม และก็ยังมาพร้อมกับตัวโลโก้ GR Sport Part แท้แบบนี้ด้วยนะครับ และอีกหนึ่งอย่างนะฮะสำหรับชุดแปลงตัวนี้ที่พิเศษสุดเลยนะครับผมก็คือตัวช่องลมนะฮะและก็ช่องกระจังหน้าตรงนี้นะครับ ทาง LK ของเราให้เป็นสีดำเงา Black Gloss แบบนี้ด้วยนะครับ ทั้ง 2 ตัวเลยนะฮะทั้งข้างบนข้างล่างนะฮะเพิ่มความ Luxury นะฮะดูพรีเมียมดูฉ่ำวาวมากๆเลยนะฮะเวลาที่โดนแดดนะครับ ตัวเนื้อสีของเรานะฮะเป็นประกายสีน้ำเงินนะครับผมเขาจะมีเมทัลลิกนะฮะเป็นมุกสีน้ำเงินเด่นออกมาด้วยนะครับผม และก็อีกตัวหนึ่งที่เพิ่มเติมมาจากโปรโมชั่นนะฮะก็จะเป็นตัวไฟเลี้ยวกล้านกระจกแบบไฟวิ่งแบบนี้นะฮะหล่อๆ เพิ่มเติมได้ตั้งแต่ Fortuner Revo และก็ตัว Corolla Cross นะครับผม และด้านหลังนะครับก็ยังมาพร้อมกับตัวกันชนนะครับ ที่เป็นอะไหล่แท้สีแท้โรงงานแบบนี้นะครับ มาพร้อมกับตัวดีไซน์ใหม่ของตัว Legender และ Leader นะครับผมมาพร้อมกับคิ้วสีดำตรงกันชนแบบนี้นะครับผมในส่วนของด้านล่างนะครับเป็น Diffuser ของตัว GR Sport นะฮะเราให้ทั้งด้านหน้าและด้านหลังเป็นแบบนี้เลยนะฮะเป็น GR Sport หล่อๆนะครับทุกคนท่านใดที่แปลงจากเรานะครับแปลง Leader แบบนี้นะฮะอยากจะได้เป็นแบบนี้ GR Sport ลูกค้าสามารถเลือกได้ในราคาเดิมเลยนะ ตอนนี้เราจัดโปรโมชั่นอยู่นะครับผมจ่ายราคาแปลง Leader นะครับ original นะฮะได้เป็น part ของตัว GR Sport แบบนี้นะฮะไม่ต้องเพิ่มเงินนะครับผมจะบอกว่าส่วนต่างจากการที่เราเพิ่มให้ลูกค้านะฮะอยู่ปริมาณมูลค่าอยู่ประมาณ 15,000 บาทนะฮะลูกค้าได้ไปฟรีๆไม่ต้องเสียเงินนะครับผมตอนนี้นะฮะไม่ว่าจะเป็นช่องลมด้านหน้าของ GR Sport นะฮะ ลิ้นด้านหลังของตัว GR Sport โลโก้ GR Sport ด้านหน้ารวมถึงเบ้าไฟตัดหมอก GR Sport นะฮะได้แบบนี้ฟรีๆไม่ต้องจ่ายตังค์เพิ่มนะฮะจากเป็นราคาแปลงหน้าของ Leader นะฮะมาเป็นของตัวLeader ตัดด้วย GR แบบนี้ก็ได้แบบนี้เลยหล่อๆแบบนี้เลยนะครับผมท่านใดที่อยากจะติดตั้งชุดแปลงหน้าหล่อๆแบบนี้นะครับ FortunerMC อยู่ตั้งแต่ปี 2020 ขึ้นมานะครับ ก็สามารถสอบถามที่ LK Auto ของเราได้เลยนะครับผม แล้วก็จบไปนะครับ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์นะฮะกดติดตาม LK ของเราไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ